รหัสที่เอกกูยังไม่ได้พับจอเลยกูใส่
ถามว่าเห็นรหัสยัง
เอาเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
กดแล้วกดเลย
ไปนั่งนะ ไปเพลงมัน
ยิงโหดๆด้วยยิงให้แบบว่าวิคัสที่โหดๆเลยนะ
ไม่
ติดลบไม่เอานะ
โอ้กูเคยติดลบบอกว่าเล่นวางบอม
ตลอดเห็นตลอด
ถ้าเล่นแบบไม่เหลือ
เห็นตลอด
วิหลุดอย่างงี้ปะ
ฮะ อันนั้น
วิหลุดด้วย
เกมไม่ดีเกมมันไม่ดี
หลุดอ่ะพี่
ไม่หลุดเขาพูดเล่นๆเอามาเริ่ม
ไอ้มอส
แข่งก่อนแป๊บนึงแม่ค่อยคุย
พี่พูดเล่นบ่อยอยู่
เฮ้ยระเบิดสูตรไอ้เหี้ย มีระเบิดสูตรอีกวะ
บอกอะไร
แม่งให้ออกเลย
แล้วดูแล้วเดี๋ยวของแข่งก่อน
สู้ยากว่ะ ไม่ยากหรอกพูดอย่างนั้นอ่ะ
เฮ้ยกลางมันเล่นกลางเลยดิอย่าไปเล่นนอกหมด
สวย เอาดิเอาดิยาเร่ยาเร่ เออ เออ กูแทบจะไม่อยากใช้ระเบิดเลยกู
ระเบิดเยอะนั่นไอ้หี
นี่ระเบิดนี่มันเดนแมทเลยเหมือนสงครามโลกกันละเออ
อยู่นอก
บอกเขาแบนระเบิดได้สัตว์
แต่ข้างนอกไม่ออกมายิงว่ะ
ให้มันวิ่งเข้ากลางมาเลย
เฮ้ยมันดักนะมันดักนะเว้ย
ดักเข้ามาดิสัตว์
โอ้ยเหี้ยไม่ใช่กันให้กูเลย
บอกแล้วว่าดัก แต่ก็ไม่รู้จุดอะเกมนะ
ขยันยามพวกที่ขยันยาม
กลางซ้าย กลางสองเจ็บหนึ่งอ่ะ35 ดี
เฮ้ยลองทางซ้ายเอาดิเอาดิพี่ไปอะ กูกดตายเฮีย ไอ้เฮียนี่กูเล่นได้แบบหรือกูเล่นหนีระเบิดไอ้สัตว์ ระเบิดโคตรเยอะเลย
วิ่งเข้ากลางหมดเลยนะ
โอ้เยอะว่ะไอ้เหี้ย
เห็นแล้วแล้ว
ตายสัตว์โง่เหี้ย เฮ้ยเจ็บโอ้โหเจ็บหนึ่งอ่ะ
ให้พี่ดูแยกดูซ้ายดูขวาดิ
ตายเพราะระเบิด
อุ้ยเอาเหี้ยซ้ายกูเนี่ย
โอ้ยอยู่บนบ้านมันอยู่บนบ้านมัน เล่นบ้านเลยอะ
ไปเตะละมึง
กลางกลางกลาง ไปลังระวังนะ
ทางนึง
โอ้มันเอาไกลมาแล้วอ่ะ
ใกล้ใกล้ใกล้สวย
อย่าเรา แล้ว
อุ้ยโอ้โหระเบิด
เฮ้ยมันดักบ้านมันแล้วเว้ย
เออมันดักบ้านแล้วไม่ออกแล้ว
ไอ้พวกที่เจ้าพ่อเด็ด
เอ้ยเราก็ไม่ต้องออกดีเหี้ย
ใช่ไงเราไม่ได้ออก
สวย โอ้ยโฆษณาขึ้นไอ้เหี้ย
โฆษณาขึ้นแหลกกันดิ
ไม่เหี้ยเพลงกูไม่ต่อเนื่อง
โอ้ยเหี้ยซ้าย
ไอ้เหี้ยซ้าย
เฮ้ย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 
มาโค
มาคมไม่เป็นไรแอดมินไม่แบน
ใช่เหรอ
ไม่รู้ไอ้เหี้ยกูเดาไปงั้นอ่ะ
เอายิบหาย
ถ้ามาคมมันก็แบนแล้วดิ
แรงโคตรไอ้เหี้ย
โอ้ยไอ้เหี้ยหลังรถหน้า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 รถ
โอ้โหไอ้เหี้ยนั่น รอล็อกอยู่บ้านเลย
ตายเราล็อกอยู่บ้านอ่ะ
กลางกลาง เลยสปอร์
ตาย ตาย
เออ กลางกลางซ้าย
ไอ้เหี้ยเฮ้ย มีแต่ระเบิดไอ้สัตว์
บ้านแล้ว
บ้านตาย
เอ้าเหี้ยกลางกูโดนหลอยกลาง
ไอ้สกอร์มันนำแล้วนะ
ขึ้นนำแล้วเหรอ
มันเซฟแล้ว
โอ้โห
เฮ้ยกลางกลางซ้าย
สวยมีอีกปะ
ไม่เห็น
เล่นเอาชนะนะเว้ยไม่เอามันนะเว้ย
เออรู้แล้ว
ไม่ต้องกดดันเรื่อยๆเรื่อยๆ
มันต้องสลับกัน
ไม่ต้องพี่เจ็บหนึ่งเจ็บหนึ่งเจ็บหนึ่ง
เฮ้ยไอ้เหี้ยหลังหน้ารถหน้ารถหน้ารถมา
เจ็บเต็มเลยกลาง
ระวังข้างล่างนะข้างล่างมาแล้ว
ผมเจ็บด้วยไอ้เหี้ย
วะเนี่ยโดนหลอยได้ไหนวะเนี่ย บ้านเราอ่ะขวามือ
เย้กูโลกไปหมดเลย
ซ้ายนอกซ้ายนอก
โดนหลอยไอ้เหี้ย
โดนระเบิด
ซ้ายสอง
โอ้ยเหี้ยหายไกล
โอ้เจ็บนี่คือมัน
ซ้ายซ้ายซ้าย
โอ้มันเอาเอสสี่ล็อกบ้านตัวนึงเย็น
เห็นแล้วแล้ว
เปลี่ยนปืนได้ไหม
เจ็บเป็นไรอ่ะ
เจ้าเอสซีอ่ะ
ได้
ได้ได้ได้เอาเลยพี่เอฟเอาเลยแล้วแต่พี่เลย
ใกล้ตาย
ปาระเบิดย้ายมันออกมา
กลางกลางซ้าย
ได้เปรียบนะ
เออได้เปรียบรู้แล้วโอเค
เฮ้ยถอยกลับได้นะ
save เลย save เลย save เลย
save เลย save
โอ้พี่โดนระเบิดผมโดนระเบิด
ไอ้มันโดดไปหาใบตังนะ
เฮ้ยทำมิ่งชิบหาย
save save
โอ้ยเหี้ยโดนระเบิด
save
เหี้ย
กลางโอ้โหเหี้ย
โอ้โหเฮีย
โอ้โหทำไมโดนทีหมดเลยวะ โอ้โหเหี้ย
โอ้โหป่าตังไอ้เฮีย
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นสกอร์มันมา
โอ้ยเหี้ยนั่นหลุดเลยเอาเอเดี๋ยวหลุดเลย
เจ็บ
เริ่มไม่แล้วเริ่มไม่แล้ว
เฮ้ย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 
ขวามาเยอะ
ขวามาว่าบ้านเรา
หลัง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 
โอ้โหเหี้ย
โอ้โหเฮ้ย
เฮ้ยสกอร์ขาดจังวะ
ขาดเลยอ่ะคือขาดเลยสกอร์
เฮ้ยโคตรลั่นอ่ะไอ้เหี้ย
เต่าโอเว่น
10แล้วนะเว้ยห่างกัน13ตัวเองเว้ย
ค่อยๆหน่อยค่อยๆหน่อยใจเย็นใจเย็น
เออค่อยๆได้วะหนีระเบิดก่อนนะขั้นแรกอะ
เราเสียระเบิดเยอะมากเลยนะ ตาย
มันเริ่ม save แล้ว ท้ายมาตาย
ถ้ามัน save เรา save กลับเลยแล้วเราค่อยๆ
ไม่ได้ save ไม่ได้พี่
ไม่ได้มันยัง save ไม่ได้ตอนเนี้ย
คือเราต้องค่อยๆเอาเรือตัว
ใช่ ไอ้เหี้ยในบ้านมันอ่ะ
ตาย
ป่าตั้งทางซ้ายนะ
อีก7ตัว ขอเลยขอเลยเพิ่งออกไปตายเลยค่อยๆเลย
โอ้โหล็อก
อืม
ซ้ายซ้าย เจ็บมากเจ็บมาก
ตายตาย ตายตาย
เฮ้ยไอ้เหี้ยระเบิดโอ้
สวยสวยสวยเจน
เจ็ดตัวเจ็ดตัว
ตัวล็อกตายตัวล็อกตายตัวล็อกตาย
เล่นดักไว้ก็ได้
เหลือสี่นะ
มันเล่น safe หรอ ตาย
โอ้โหเหี้ยยิงอย่างนี้
ตาย
เหลือสี่เหลือแปดว่าเลยนะ กูดับไปยิง
บ้านมาตาย
ระเบิดอีกแล้ว
อีก
ใจเย็นใจเย็น
ห้าตัวพี่
โอ้
เฮ้ย
ใจเย็น
มีแต่ละ
ไม่ต้องเอาไว้
หกตัวหกตัวหกตัวค่อยๆยิงค่อยๆยิง
ซ้ายซ้ายไอ้ขวาตัวนึง พอไม่ต้องออกไม่ต้องออกเราโดน 3ตัวเองไม่ต้องออกเราโดน3ตัวไม่ต้องออกฮัลโหลขวามา
ไอ้เหี้ยระเบิด พอแล้ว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 
เฮ้ยตัวเดียว
โอ้โหเหี้ยตัวท้าย
แม่งเลย
พอไม่ต้องออก
ไม่ออกแล้วไม่ออกแล้วไม่ออกแล้ว
ไม่ต้องออกไม่ต้องออกไม่ต้องรอเลย
บ้านตาย สวยพอไม่ต้องออกเซฟ
ใจเย็น
พลาดตัวเดียวคือโดน
ระเบิดเหี้ย
เฮ้ยโอ้โหโทษเลยขวาเดินมายิงกูเหี้ยเอ้ย
แล้วต้องแล้วสลับปะเนี่ย
ไม่ต้องไม่ต้อง
ไม่มีไม่มีไม่มี
โอเคแพ้แพ้แพ้
โอ้โหแพ้เลย
แพ้5ตัวเองเหี้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรสวยแล้ว